อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆโอ้
ไม่ได้ถุงอ่ะ
ก็พยายามจะทำคลิป
มาสาม
พูดคุยกับเพื่อนๆทุกวัน ก็ทั้งเพื่อนที่อยู่ใน YouTube แล้วก็เพื่อนในเฟซแล้วก็เพื่อนที่ใน TikTok นะ ก็
ไปให้ยายนั่นน่ะลูกแม่ไก่ไปถุงให้
เช้าวันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านที่อุทัยอยู่ครับ ก็เดี๋ยวสายๆก็จะกลับเข้ากรุงเทพแล้ว
ถุงไม่ต้องเยอะมากเอานอนๆน่ะนะก็จะนอนๆน่ะ
อ่า เช้านี้ก็
นอน
จะกลับเข้ากรุงเทพแม่ก็เตรียมทำกับข้าวเอาไว้ให้
หมูชิ้นน่ะ
เอาไปกินในกรุงเทพนะ เมื่อวานเราก็พอเราเทรดเสร็จ
เอาน้ำน้ำมันเอาน้ำออกไปเยอะๆเดี๋ยวไปอุ่น
ทำกำไรได้ เทรด Forex เสร็จทำกำไรได้ไปแปดสิบห้าเหรียญ พอแปดสิบห้าเหรียญถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณสาม สามพันบาทประมาณนั้น ก็เราเป้าหมายเราเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้วค่อยๆสะสมไป อ พอเราเทรดเสร็จก็ไปไปตกปลากัน <laughs> หลังบ้านเป็นบ่อปลาธรรมชาติ อันนี้ก็ได้ปลามาแม่ก็ แกงปลา ให้กินเอากลับไปกินที่กรุงเทพเดี๋ยวให้ดู อ่าเนี่ยครับเหมือนเคย
เอาไปให้เขายังค่ะ
กระทะใบเดิม
ไอ้แม่ไก่ของมัน
<laughs> กระทะผีสิง
หมูเนี่ยเอาให้แม่ไก่
อันนี้แกงปลาเรียก
ของเนี่ยของ
แกง
ไม่ต้องให้เยอะเออไม่ต้องเยอะมาก
เมื่อวานที่ตกได้ก็ม
เนี่ยีมันได้กี่ถุงแล้วล่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน ปลาตะเพียน
เออ ตักให้แม่ไก่เนี่ยนะ
นี่แกง
เนี่ยน้ำมันนะถ้าเหลือใส่ถุงไปนะไปอุ่น
แกง ใส่ มะละกอ
น้ำยานางอ่ะ
แกงใส่มะละกอ อันนี้เน้นเลยว่าต้องต้องเป็นแม่ทำ
เอานี้ป่ะ
ต้องเป็นแบบ
เนี่ยเอาไปให้นั่น
รสมือแม่ฝีมือแม่อย่างเงี้ยโอ้โห
เอาเลย เอาไปกินไปฝากเลย
มาทุกครั้งเนี่ยเวลากลับมาบ้านก็นี่แหละ มากินกับข้าวฝีมือแม่ ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่ต่างจังหวัดนะ เป็นบ้านเกิดเจตเองก็ที่จังหวัดอุทัยอำเภอทับทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเช้าเนี่ยเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆบ้าน เอ่อมาสองวันเนี่ยฝนตกทั้งสองทั้งสองวันเลย กลางคืน อากาศเนี่ยเย็นสบายดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรอบๆบ้านกัน ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเอ่อโดยรวมของบ้านเจตนะที่ต่างจังหวัด ช่วงนี้ก็จะดูแบบชุ่มชื้นหน่อยหน้าฝน อ่าเดือนอะไรนะ เดือนมิถุนาเนาะช่วงนี้ เวลาทำคลิปที่นี่ก็ เสียงรถจะดังหน่อยเพราะว่าอยู่อยู่ติดถนนใหญ่เลย อ่าถนนเส้นนี้ก็ถ้าทางซ้ายก็จะไปหนองฉาง ทางขวาก็จะเข้า ในตัว อำเภอทับทันอ่า แม่เนี่ยจะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ ชอบแบบต้นไม้สวยๆ เห็นที่ไหนก็ ไปขอเขามาปลูกเนี่ย รั้วบ้านนี่ก็แม่ก็ตัดเอง <laughs> คนผ่านไปผ่านมาก็มี แวะมาถ่ายรูปกันเหมือนกัน แม่จะเป็นคนชอบแบบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ จะเห็นว่าโอ้โหช่วงเนี้ยฝนตก เขียวชุ่มชื้นไปหมด ลูกบอนสีนี่แม่ก็ปลูกเหมือนกัน แม่บอกโอ้ปลูกมานานแล้วเนี่ยบอนสี พอเขาฮิตกันช่วงนี้ก็แม่ก็ขายได้หลายพันเลยเหมือนกัน แยกต้นแยกดอกแยกต้นขาย อืม อันนี้แม่บอกว่าโอ้ปลูกมานานแล้ว <laughs> เพิ่งจะมาฮิตกัน อืม ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ส้มเริ่มออกลูกแล้ว โอ้ ต่างจังหวัดเนี่ยดินค่อนข้างจะดี อันนี้เป็นต้นส้ม น่าจะเป็นส้ม ส้มซ่าส้มเขียวหวานอะไรเงี้ยเริ่มออกลูกแล้ว เนี่ย ลูกเต็มต้นเลยแม่บอกลูกเต็มต้นเลย เริ่มออกลูกก็เริ่มติดลูกแล้วปีนี้ อ่า ต้นไม้ดอกไม้แม่จะเป็นคนแบบเอ่ออยู่เฉยไม่ได้ ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้ไป อยู่บ้าน แม่เจ็ดจะเป็นในละแวกเนี้ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า แข็งแรงแข็งแรงกว่าเขาเลย <laughs> ในอายุที่เราเท่ากันเนี่ยบางคนอายุน้อยกว่านี่เริ่มไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นพริกโอ้ดกมากครับ ต้นพริกต้นพริกดกมากเลย นี่แม่ปลูกไว้ อันนี้มะเขือ มะเขือนี่หมดไปรุ่นหนึ่งแล้วนี่ปลูกใหม่แล้วอันนั้นน่าจะเป็นถั่วฝักยาวเนาะ นี่ต้นถั่วฝักยาว พริกโอ้พริกดกครับ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปลูกดินธรรมชาติตรงนี้เลย ดกเลย แล้วก็ แม่เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยจะเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้ ถ้าเห็นแถวนี้เขามีพวกไม้พวกอะไรก็แม่ก็จะไป ไปตัดไปเก็บไม้มามาเผาถ่าน อย่างที่บอกว่าโอ้จริงๆบ้านเจดเนี่ยจริงๆไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนะจริงๆอ่ะก็ถือว่าอยู่ระดับ ถือว่าจนเลยแหละก็เมื่อก่อนเนี่ยจนมากก็ทำมาหากินแม่เป็นคนขยัน แม่เป็นคนขยันชอบค้าขายอะไรพวกนี้ก็ เราแม่จะมีลูกสองคน มีผม แล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่ง แม่พ่อพ่อพ่อเจดเนี่ยก็จะเสียไปตั้งแต่เด็กเล็ก แม่ก็จะเป็นคนที่ หาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว แม่จะเป็นคนทำอยู่คนเดียวเลย แม่เก่งขยัน ชอบค้าขายอันนี้อ๋ออันนี้สวยเลยอันนี้เข้ากล้องปุ๊บสวยเลยดอกนี้ อ๋อ ละแวกนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก พืชในดิน พืชพืชพืชใต้ดินจะเป็นพวกพวกมันมันอ้อนมันเสืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้ดินเนี่ยเต็มหมดเลย นี่พวกขิงข่า แม่จะเป็นคนชอบเนี่ย ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยไว้กินเขางั้นเวลาเรา อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแม่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย อันนี้ก็จะเป็น ข้างบ้านเนาะข้างบ้านหลังบ้านนั่นแหละ อันนี้จะเป็นข้างบ้านหลังบ้าน ที่เห็นตรงหน้าต่างตรงนั้นก็จะเป็นครัว นะครับมีต้นมะละกอ มีครัวก็มีต้นมะละกออยู่ตรงนั้นน่ะมะละกอก็ต้นเล็กขนาดนี้เริ่มเริ่มออกลูกแล้ว อ่าเดี๋ยวมะละกอออกก็ จะทำกับข้าวก็ตัดมะละกอ ทำกับข้าวตรงตรงตรงนี้ได้เลยโอ้โห มันง่ายขนาดนี้เลยนะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้โบราณนะน้อยหนา <laughs> น้อยหนาน้อยหนาพื้นบ้าน ก็ได้กินบ้างน้อยหนาเนี่ยจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะเวลาปลูกจะเห็นว่ามีพวกเพี้ย เพี้ยใช่ไหมเพี้ยเพี้ยน้อยหนานะอ่า อันนี้ก็จะเป็น กล้วยครับกล้วยกล้วยออกเครือแล้วอันนี้นะ อันนี้จริงๆมันเป็นกล้วยหอมนะ อันนี้พ่อแฟนเอามาให้จากจากจังหวัดแพร่ แต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน มันเกิดไป หลายรุ่นแหละพอรุ่นหลังๆก็เหมือนธาตุอาหารมันเริ่มเริ่มหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อ่าเดี๋ยวมาดูดิโอ้โหมีกับข้าวอะไรบ้างแม่ทำกับข้าวอะไรไปห้างบ้างไปกินกรุงเทพโอ้เต็มเลยครับ นี่เพียบเลย โอ้มีแกงนี่แหละที่แกงเมื่อกี้แล้วก็ มีหน่อไม้ เราเห็นว่ามีอะไรนะมีเห็ดโคนมีเห็ดโคน แม่ซื้อเห็ดโคนมาให้แล้วก็มีผักบุ้ง ผักบุ้งอ๋ออ๋อแยกกันไปให้พี่ฝากไปให้พี่สาวด้วยนะ แม่ก็จะให้ ทำกับข้าวไปให้เท่าๆกัน เป็นห่วงพี่สาวด้วยอ่า ครับก็ประมาณนี้นะครับเช้านี้เออขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดหัวใจทักทายพูดคุยนะครับคอมเมนต์ได้แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะคอมเมนต์ตอบรับรองว่าตอบทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้าไปติดตามที่เพจแล้วก็เข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็ไปติดตามที่ YouTube ถ้าสนใจรายละเอียดลึกๆเรื่องการเทรดเทรดหุ้นเทรด Forex อะไรเงี้ยก็ไปติดตามที่ YouTube ได้หรือเอ่อไม่ได้อะไรมากก็ รอพูดคุยกันที่เฟซก็ได้ครับเดี๋ยวก็เราทำคลิปอะไรก็จะเอามาลงที่เฟซนี่แหละโอเคครับเช้านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ